เต็มอีกแล้วนะ อุ้มที่สอง เทแก้ว10 ไร่จะได้กี่แกนเลยได้สองอุ้มละ
มืดมืด
ฮะ
มืด
ฉันหลอกท่านหน่อย
อุ้ยหก เอาละจ้า มองไม่เห็นเลย
เต็มอีกแล้วครับเท อุ้มสาม แล้วก่อนเอา เอาไป ไปบางฝากช่องเลยนี่ ขายข้าวครับ เดี๋ยววันนี้เอาข้าวมาขายครับผม มาเต็มรถมาเลยครับวันนี้มากับป๋าสิทธิ์ครับผม ท่าข้าวกิจวานิชครับ ลุ้นกันนี่ว่าจะได้กี่ตันครับผม เต็มกล่องมาเลย ลุ้นครับผม ขอให้แห้งๆ มาเต็มรถมาเลยครับเนี่ย ครับมาเช็คความชื้นครับผมวันนี้เป็น ที่วัดความชื้นนะครับแล้วก็ ราคาข้าวปัจจุบันครับผมวันนี้วันที่1 ธันวาคมครับ 2567ครับเรทก็ราคาก็ตามความชื้นครับ กำลังจะไปไหนกันนะพี่
ไม่ไม่ ไปสะพายกระเป๋าข้างใน
24.7โอ้ขอบคุณมากครับท่าข้าวกิจวานิชครับ หมู่บ้านประตูดินนะครับผม
5 กิโลด้วยได้ถ่ายกิโล
นี่เรามาเช็คครับว่าหนักกิโลครับชั่งรถหนักก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาชั่งรถเปล่าทีหลังฮะ อุ้ย มีลุ้นถึง10 เกียนนั้นนะ รถน่ามันอยู่ประมาณ4 ตันกว่า อันนี้14,050 กิโลกรัมครับผม ครับจะลุ้นครับ นะครับเดี๋ยวมาชั่งรถเปล่าครับ มาครับชั่งรถเปล่าครับจะหักจะได้น้ำหนักสุทธินะครับจะได้น้ำหนักข้าวว่าเท่าไหร่ นี่ไงรถ4 ตันกว่า9 เกียนกว่า สวยจัด นี่ครับค่าข้าวกิจวานิชนะผม
เอาถ่ายเข้าไปก่อนไปเอาใบข้าวมาเทเข้าไป กับข้าวมาใหญ่เลยตอนนี้แล้วก็ถ่ายวนเข้ามา
มากันใหญ่เลยไง
รถที่จอดเนี่ย
ได้ราคาดีอะมาใหญ่
ราคาดี น่าเห็นว่า ถ่ายเนี่ยที่กำลังยกน้ำนี่ก็วนไปโน่น
เอาดิดูดินะดูดิ
เดี๋ยวก็พาไปลองหา รอตังค์ไว้ค่ะ
รอตังค์อะไรนานนะ แกะเลย
หาหมดครับ วันอาทิตย์ด้วยอ่ะ
บอกเขียนบอกราคาด้วยที่เขาจะฟังกัน
แม่พอใจไหมถามไอ้ทาง ถอยรถนะ
9 เกียน28
โอ้ยได้ 9,000 อีก แล้วอะไร
9,000 9 เกียน28ในรถอีกนะในรถอีก30 ถัง
เท่าไหร่อ่ะ
9 เกียนกว่า
เกียน28
แม่มาฝากหนูไว้ก่อนมา
บนรถอีก เอามาบ้านด้วย
ไปอยู่นี่ด้วย
ไอที่มันไม่ได้แม็กอยู่หนูเอานะ